สวัสดีครับ พบพ้อกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคย มื้อนี้นะครับ มาติดตามการทำไถครับ คาดน้ำตานะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดดาดพะเนียงครับ ดาดพะเนียงหม่องนี่ใส่สบไถนะครับ หม่องที่เป็นไถนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกที่แม่คาด พวกฮากไถ พวกคันไถนี่ เฮาก็ถ้าให้ไม้อยู่โตก่อนนะครับ ให้ไม้อยู่โตก่อน นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำดาดพะเนียง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งซั่วสิได้ ซั่วสิถาก ซั่วสิหยังได้เด้อนี่นะครับ ต้องใส่ความเพียรอย่างคักเลยล่ะพี่น้อง ต้องใจเย็นนะครับ การเฮ็ดของมื้อนี้ นี่พี่น้อง โอ้ นี่ละพี่น้อง การสิได้ไถแต่ละอันแต่ละโตนะครับ ซั่วสิได้คาด ซั่วสิได้ไถนานะครับ ในแต่สมัยแต่กี้กะ โอ้ บ่ธรรมดานะครับ บ่ธรรมดา ต้องหาไม้เป็นรูปเป็นร่าง คันไถนี่ก็ต้องโก่ง ฮากไถนี่ก็ต้องได้รูปนะครับ บ่แม่นว่าสิได้ไม้มาแล้วเฮ็ดเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ นี่พี่น้อง มาติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามว่าสิเสร็จรูปแล้วเรียบร้อยออกมารูปแบบใดนะครับ นี่ ซั่วสิได้พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง นี่คือดาดพะเนียงไถนะครับ นะพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ หาคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ